ตา
ตา
เจ้า
เตา
โอเค
เป่า
ปา
ปะ ปา
นี้
ตาตา
ใช่
ตาตาตา
ใช่ด็อกด็อก
ตา
อืมด็อกด็อกนะ
แม่
อืมด็อกด็อกเขากัดเขากัดหนูไหมเขากัดไหมไม่กัดใช่เขาไม่กัด
ตา ตา
อืม
ตา
อ่าตุ๊กตาตุ๊ก
ตา ตา
ตาตุ๊กตา
ไป
ไปไหน อันนี้อะไรไอศกรีม
แม่อ๋อ
โอ้อันนี้เป็นถ้ำหรือเปล่ามีด้วย
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อ
ม้า
อ๋อ
ของขวัญ
จะ เหรอ
นี่อ่ะ ขีดเส้นตรงเฉยๆ ขีดตุ้ง ตุ้งต่อไปอันนี้ ใช่อันนี้อะไรเอ่ย
ตาย
ไก่แล้วอันนี้เอ่ย
ตีเจ้า
สาวอันนี้
ตา
อันนี้
ตา
จ้าอันนี้
ตา
ช้างอันนี้
ตา
ดักโอเคเก่งมาก
ตา
ใช่ตุ๊กตา เก่งมากเก่งมากอันนี้
ใจ
ใช่
ฟ้า
ม้า
ปะเปอ
ไอศกรีม อันนี้ถ้ำป่ะเนี่ยถ้ำ
คำ
อันนี้
เปิ
ของขวัญ ของขวัญ
ด
ต่อไป
ไป
ต่อไป อันนี้พระราชา อันนี้ว่าว
เก้า
นี่
เอา
อันนี้แยม
เอา
นี้ขวดโหล
เอ
ใช่ขวดโหล
ปะ
อืมสตรอเบอรี่นะเนี่ย
ปะปะ จี
ใช่
ใจ
ใช่
ใจ
อันนี้โคมไฟ
ไป
ใช่ อันนี้ล่ะ
เอ
สิงโต
โต
โอ้
เย้
ขนมปังเปล่า ใช่ไหม
ใจ
อันนี้
ปา
อันนี้คู่ถัง
แต่
ใช่ อันนี้ล่ะ
เอ
เออ เอาไว้เท นั่นแหละ เท อันนี้ นกฮูก
โอ้
หนูจับสูงไปอ่ะจับใกล้ๆแค่นี้กึ๊บอ่ะ
จอ
ว้าย อันนี้ตัวอะไรวัวกระทิงเปล่า
เ
ใช่ อันนี้เมล็ดถั่ว
ออ
นกฮูก
อ
นกฮูก
อู
อันนี้เมล็ดถั่ว อันนี้อะไรนะ รังนกเปล่า มีไข่ด้วย มีไข่ สองฟอง
อ้าว
มีห้าเลยเหรอ นับดูที่มีกี่ฟอง มีหนึ่ง แล้วก็มีสอง
No, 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 no.
อืม
เย้ ยะ
เอาอีกแล้วเหรอ
อื
อันนี้อะไรเนี่ยนี่ผู้ชาย
ม
แล้วก็
ใจ
อันนี้อะไรเนี่ย
สี่
ลิงโอเค โอ้โห
เย้
สวย
ยะ
สวยไหม
ใจ
โอ้ย
ไป
สวย ต่อไป โอเค อ่ะ อันนี้เจ้าหญิงปะเนี่ย
ไป
ต่อไปอีกแล้วเหรอ
อื
อันนี้อันนี้คุณครูตรวจอันนี้คุณครูตรวจ
ม ฮะอืม
อ่ะอันนี้ฝากไว้นี่วิ
ไอ้เจ้
อันนี้ล่ะ
ไอ้เจ้
มดแดง
จอปี จอปี อื
เออ
ม
อันนี้เป็นเอ็กซเรย์โครงกระดูก มีม้าลาย
อืม
อืม เอ็กซเรย์
อืม โล
เอ็กซเรย์ไม่ใช่เอ็กซโลเอ็กซเรย์ อุ้ยนี่ตัวอะไร
ไป ใจ
จ้า แล้วอันนี้ล่ะ นี่เจอด้วย เจอตัวนี้แล้ว นี่
ใจ ใจ เจอ
โอ้ เยอะจังเลย
เจอ
อุ้ยใครเอาด็อกด็อกมาติดตรงนี้เนี่ย อ่ะ
หา
ให้หนูเขียน
ไม่เอา
มีด็อกด็อกอันนี้ตัวหนอนเนี่ยตัวหนอน อันนี้พี่ม้าโพนี่
ไม่เอา